อนุบาล ณ นครอุทิศ แหล่งชีวิตของการศึกษา ปลูกฝังกุลบุตรกุลธิดา
โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ 716 ถนนราชดำเนิน ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2486 รวมอายุ 77 ปี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงสร้างการบริหาร ระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีตำแหน่งผู้บริหาร 5 ตำแหน่งประกอบด้วย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 1 ตำแหน่ง และตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน 4 ตำแหน่ง เขตพื้นที่บริการ คือพื้นที่ทุกอำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราช คำขวัญ ประพฤติงาม ความรู้ดี มีอนามัย ใจสู้งาน บริการสังคม สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือดอกบัวสีชมพู และอักษรออ่างสีฟ้า ใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้า สีขาว ปรัชญาความรู้คู่ความดี อัตลักษณ์ ความรู้ดี มีความพร้อม นอบน้อมอ่อนโยน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล บนวิถีแห่งศาสตร์พระราชา พันธกิจประกอบด้วย 1. ส่งเสริมและสนับสนุน ให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ 2. พัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และพัฒนาสู่คุณภาพมาตรฐานสากล 3. พัฒนาระบบการบริหารจัดการ สู่คุณภาพมาตรฐานสากล 4. พัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้เทียบเคียงคุณภาพมาตรฐานสากล 5. ส่งเสริมสร้างภาคีเครือข่าย ร่วมพัฒนาการศึกษา การจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น ระดับประถมวัย ใช้หลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย ปีพุทธศักราช 2561 ระดับประถมศึกษาประกอบด้วย 4 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2561 2. หลักสูตร โครงการการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program 3. หลักสูตรโครงการการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษ English Enhancement Program 4. หลักสูตร โครงการห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Science Math Program ข้อมูลนักเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 2,648 คน ประกอบด้วยระดับประถมวัยจำนวน 520 คน และระดับประถมศึกษาจำนวน 2,128 คน ข้อมูลบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 107 คน ดำรงวิทยาฐานะชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ และเชี่ยวชาญ มีพนักงานราชการตลอดจนถึงครูอัตราจ้าง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ผลการดำเนินงานด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับชาติ คือการสอบ NT และ O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับจังหวัดและระดับชาติ ผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดของโรงเรียน มีความรู้ ความสามารถ ความถนัดเฉพาะทางเป็นที่ประจักษ์ สามารถแข่งขันในระดับนานาชาติ ระดับชาติ ระดับภาคใต้ และระดับเขตพื้นที่ และเข้าสอบศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ในโรงเรียนยอดนิยมได้มากกว่า90%ผู้เรียนมีความตระหนักในความหลากหลายทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยและนานาชาติ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ภูมิใจในความเป็นไทย เป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในวิถีตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผลการดำเนินงานด้านครูผู้สอน ครูทุกคนมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นและอุทิศตน เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ตระหนักในบทบาทหน้าที่และจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ผลการดำเนินงานด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม มีความมุ่งมั่น และอุทิศตนในการทำงาน บริหารโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ใช้ระบบการบริหารที่มีความคล่องตัวสูง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ด้วยระบบและกลไก การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ด้วยอนุบาลโมเดล ความสำเร็จของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ มีหลักสูตรที่หลากหลาย บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ สอดคล้องกับการพัฒนาโรงเรียนศูนย์เด็กประถมวัยต้นแบบ โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนดียอดนิยมของจังหวัด เป็นที่ยอมรับจากชุมชน องค์กรของรัฐ และเอกชนตลอดมา